ชายหาดสวยมากๆค่ะ ลมดีมาก อากาศดีมากบอกเลยที่นี่
สวัสดีค่ะ นี่คือบรรยากาศยามเช้าตลาดหน้ามัสยิดมุการม เป็นวิถีชีวิตที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวัน เป็นวิถีชีวิตมุสลิมที่พบเห็นจนชินตาของคนในชุมชนบางเทา ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต บ้านบางเทาเป็นชุมชนมุสลิมเก่าแก่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเกาะภูเก็ต เป็นชุมชนสันติภาพบนความแตกต่าง และความหลากหลายของพหุวัฒนธรรม
ชุมชนบ้านบางเทานะครับสองหมู่บ้านเป็นชุมชนมุสลิมขนาดใหญ่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งถือได้ว่าหลังใหญ่ที่สุดในจังหวัดภูเก็ตนะครับมีจำนวนประชากรที่เป็นมุสลิมจำนวนมากนะครับมีครอบครัวไม่น้อยกว่า สามพัน ครอบครัวนะครับก็มีจำนวนมากรวมทั้งพี่น้องที่เป็นทั้งนักท่องเที่ยวประชากรแฝงวัยทำงานที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ก็ถือว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่
ชุมชนบ้านบางเทาเชิงทะเล อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต อยู่ใจกลางแหล่งท่องเที่ยวอย่างหาดบางเทาจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นชุมชนเล็กๆ ที่มีวัฒนธรรมและกิจกรรมท่องเที่ยวที่หลากหลาย แต่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้และได้มาสัมผัส ที่นี่เป็นชุมชนชาวพุทธและมุสลิมที่อยู่ร่วมกันอย่างน่ารักค่ะ มีวิถีชีวิตและกิจกรรมท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม สิ่งที่สะท้อนถึงความเป็นชุมชนมุสลิมของบ้านบางเทาคือมัสยิดมุการมตั้งตระหง่านสวยงามอยู่ใจกลางชุมชนศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านบางเทาใช้ประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามและเป็นสถานที่สอนอัลกุรอานของมุสลิมในชุมชนบ้านบางเทาค่ะ
ผมในนามอิหม่าม มัสยิดมุกะรอมบ้านบางเทา หลังละหมาดวะตูมักริบ จะทำการสอนการเรียน เพื่อว่าจะให้คนในชุมชนหรือว่าสัปบุรุษที่เขามาละหมาด ได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องภารกิจของศาสนา ยกตัวอย่างเช่นละหมาดฟัดดูสิ่งจำเป็นที่จะต้องทำ มันมีอยู่ห้าเวลาอัสรีโซรีอัสรีมักริบี อีชาอีและก็ซุบฮ์ คือพอหลังจากละหมาดมักริบนี่จะมีการสอนเรียน เรื่องกับศาสนาเนี่ย แต่ละท่าน ที่มาสอนเรียนนี่ไม่เหมือนกันแต่ ให้ชุมชนนี่มีความ สามัคคี ไม่เบียดเบียนไม่แตกแยกสอนเป็นประจำผมในนามอิหมัมอยากจะ ขอดุอาจากพระอัลลอฮ์เจ้า ให้เราได้ใช้ชีวิต อยู่ร่วมกันนะ ไม่ว่าเราอยู่กันศาสนาไหนก็ตาม ให้เราอยู่กันได้ อย่าไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันดังนั้นให้เรามีความอดทน ดังนั้นขอให้เราเข้มแข็งไว้อดทนไว้ เพื่อเราจะได้ประสบความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกอาคิเราะห์
บ้านบางเทาตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตมีพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่จำนวนประชากรเกือบ สี่พัน คนเป็นมุสลิมร้อยละ เก้าสิบเจ็ด เป็นชุมชนชนบทกึ่งชุมชนเมืองที่สามารถรักษาวิถีชีวิตที่สงบและเรียบง่ายในแนวทางของชาวมุสลิมอย่างเหนียวแน่นไม่มีร้านค้าจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และทุกวันศุกร์สมาชิกผู้ชายจะมีกิจวัตรร่วมกันก็คือการละหมาดพร้อมกันที่มัสยิดอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแข็งนะครับในเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจนะครับเวลาช่วงวันศุกร์หรือวันพุธอีดินฟิตรีอีดินอัฎฮาก็จะมีคนจำนวนมากลานที่เรายืนตรงนี้ก็จะเป็นคาค่ำไปด้วยคนที่มาละหมาดนะครับทั้งเด็กทั้ง ผู้ใหญ่นะครับทั้งผู้หญิงและก็ทั้งผู้ชายนะครับก็เป็นวิถีหนึ่งที่ถือว่าเป็นความเข้มแข็งเป็นอัตลักษณ์ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและพื้นที่นี้สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับจากทั่วทุกมุมโลกนะครับเรามีอาหารฮาลาลไว้บริการนะครับมีที่พักมีรีสอร์ทของคนในพื้นที่เองและก็ของนักลงทุนด้วยครับ
มาถึงชุมชนบางเทาแล้วไม่มาหาดบางเทาถือว่าพลาดอย่างแรงค่ะเพราะหาดบางเทาเป็นหาดที่ยาวอันดับสองในภูเก็ตรองจากหาดกะรนเป็นหาดทรายสีทองยาวประมาณแปดกิโลเมตรนอกจากชายหาดที่ทอดยาวแล้วธรรมชาติที่นี่ยังสวยงามอีกด้วยค่ะ หาดสุรินทร์อีกหนึ่งหาดสวยงามของจังหวัดภูเก็ตในพื้นที่เชิงทะเลยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรหาดทรายเป็นหาดทรายขาวละเอียดปลายหาดทั้งสองด้านมีลักษณะเป็นแหลมยื่นออกไปในทะเลบรรยากาศร่มรื่นภายใต้เงาของต้นมะพร้าวและทิวสนทะเลที่ขึ้นอยู่ตลอดแนวค่ะ
คุณผู้ชมคะในชุมชนบ้านบางเทานะคะ นอกจากเป็นชุมชนที่สงบสามัคคีร่มรื่นแล้วนะคะ ที่บ้านบางเทาตรงนี้นะคะ จะมีชายหาดที่มีความสวยงามค่ะ อย่างที่นี่นะคะ หาดสุรินทร์นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหาดที่มีความสวยงามมากๆของเกาะภูเก็ตนะคะ
นอกจากหาดทรายขาวน้ำทะเลสีฟ้าใสดูสะอาดตายังเป็นหาดที่นักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีช่วงหน้ามรสุมลมและคลื่นแรงพอสมควรเหมาะแก่การเล่นโต้คลื่นส่วนหน้าร้อนคลื่นลมสงบเหมาะแก่การพักผ่อนริมชายหาดพร้อมกิจกรรมทางน้ำอื่นๆไม่ว่าจะเป็นบานาน่าโบ๊ทหรือเจ็ตสกีบริเวณชายหาดจึงมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวอย่างใกล้ชิดค่ะ
ซึ่งที่นี่นะคะเสร็จนักท่องเที่ยวนะคะมาพักผ่อนค่ะ นอกจากมานอนอาบแดดนะคะจะมีบางส่วนค่ะที่ลงไปเล่นน้ำบริเวณหน้าหาดนะคะ ซึ่งน้ำทะเลนั้นต้องบอกว่าสีฟ้าสวยมากๆนะคะ ตัดกับท้องฟ้าสีคราม น้ำทะเลสีครามนะคะ รวมทั้งหน้าหาดนะคะ หาดทรายสีขาวเนียนละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่จึงเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ ที่มาชุมชนบ้านบางเทาแล้ว ต้องแวะมาสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่หาดสุรินทร์ได้นะคะ กิจกรรมนะคะที่นี่หลากหลายนะอย่างที่บอกไปค่ะก็จะมีนั่งเรือนะคะ ไปชมความสวยงามตามเกาะแก่งต่างๆ มาเล่นน้ำนะคะ หรือจะมานอนอาบแดดนะคะ ที่นี่ก็จะมีนี่แหละค่ะ lifeguard หรือว่า beach guard นะคะ คอยดูแลนักท่องเที่ยว ซึ่งมั่นใจเรื่องของความปลอดภัยได้เลยค่ะ ชายหาดสวยมากๆค่ะ
หาดสุรินทร์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหาดที่ไม่ต้องลงเกาะก็สามารถเดินเล่นน้ำทะเลได้โดยสามารถขับรถเข้ามาในบริเวณถนนเลียบชายหาดก็ตื่นเต้นกับภาพที่ได้เห็นก็คือหาดทรายโล่งมากไม่มีร่มบนผืนทรายน้ำทะเลสีฟ้าครามไล่สีมองเห็นสะดุดตามาแต่ไกลเลยค่ะไม่ต้องไปเที่ยวตามเกาะก็เจอน้ำทะเลใสได้เช่นกันบริเวณหาดสุรินทร์มีร้านค้าของชาวบ้านพร้อมที่นั่งรับประทานอาหารหลายร้านขายอาหารทั้งส้มตำไก่ย่างเครื่องดื่มน้ำปั่นต่างๆสำหรับนั่งทานหลังจากเดินเล่นชมหาดหรือเล่นน้ำทำกิจกรรมต่างๆค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งหาดที่ซ่อนตัวในพื้นที่ตำบลเชิงทะเลนั่นคือหาดลายันตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติสิรินาถตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเป็นหาดสวยที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยรู้จักมากนักเพราะทางเข้าหาดนั้นจะค่อนข้างหายากไม่สะดวกสบายเท่าหาดอื่นๆหาดเลยมีความเงียบสงบและมีธรรมชาติที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากค่ะหาดทรายขาวละเอียดสวยเหมาะแก่การมาเดินเล่นน้ำสุดๆค่ะ
ตอนนี้หาดลายันเป็นพื้นที่ที่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสวยงามและเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติศรีนาถนะครับมีหน่วยพิทักษ์ หาดลายันตรงนี้อยู่นะครับของกรมอุทยาน และพันธุ์พืชนะครับก็เป็นหาดที่ที่ก็ถือว่าเปิดนะครับให้นักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนได้มาพักผ่อนเล่นน้ำ ก็เป็นหาดที่สวยงามค่อนข้างอย่างเงียบสงบและก็มีความเป็นธรรมชาติสูงมากครับ
คุณผู้ชมคะบริเวณนี้ก็คือคลองลายันนะคะก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามในพื้นที่อย่างวันนี้นะคะขวัญมาที่นี่ก็มาเจอกับน้องๆกลุ่มนี้นะคะช่วงนี้ปิดเทอมเด็กๆก็ว่างนะคะก็มาหาอะไรทำสนุกกันนะคะซึ่งกำลังทำอะไรกันอยู่คะเด็กๆก็เป็นกิจกรรมวันว่างจริงๆของน้องๆช่วงปิดเทอมนะคะก็มาจับปูบริเวณนี้นะคะจะมีทั้งปูทั้งปลานะคะอีกอย่างตรงนี้นะคะจะเห็นวิถีชีวิตของชาวประมง
จับปูครับ
ริมฝั่งที่นี่นะคะก็จะมีเรือประมงมากมายนะคะมาจอดลอยลำที่นี่ตอนเช้าจะออกทะเลไปหาปูหาปลานะคะแล้วก็กลับมาอย่างเมื่อสักครู่เราก็เจอชาวประมงที่ไปหาหมึกมานะคะ รวมทั้งเรือของชาวประมงนะคะเป็นเรือนำเที่ยวนะคะก็จะขับพาท่องเที่ยวชื่นชมความสวยงามรอบๆเกาะแถวนี้ด้วยค่ะ มันดูยังไงอ่ะปูมันหารูยังไงอ่ะ
มันจะเอากับเอ้กล้ามขึ้นมาครับ
ก้ามมันขึ้นมาเหรอ
แล้วก็ขุดลงไป
ถ้าปลาเป็นปลาอะไรอ่ะ
ปลาปลา ถ้ามากสุดน่าจะปลาทรายกับปลา
อ๋อมีปลาทรายเหรอ
ใช่กับขี้กลาง
บริเวณนี้นะคะก็เป็นคลองลายันนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูความสวยงามของหาดลายันด้านหน้านะคะรวมทั้งเกาะกะลาด้วยนะคะ เมื่อกี้ขวัญนั่งรถมานะคะก็จะเห็นเหมือนว่าสามารถเดินข้ามจาก เกาะตรงหาดลายันนะคะไปอีกเกาะหนึ่งได้นะคะเป็นเหมือนทะเลแหวกที่นี่เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ส่วนบริเวณหน้าหาดนั้นก็ไม่ได้มีกิจกรรมเหมือนหาดอื่นๆ จะมีเพียงแค่เต็นท์ของเจ้าหน้าที่อุทยานให้บริการอยู่ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมานอนพักผ่อนใกล้ชิดธรรมชาติ แน่นอนว่าร้านค้าร้านอาหารก็ไม่มีให้บริการเช่นเดียวกัน ใครที่อยากจะมาเที่ยวชิลๆริมหาดก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ที่ต้องการมาเองนะคะ
ผมวางไว้สองสองอย่างก็คือหนึ่งเรื่องเรื่องของทางทางพื้นที่ด้านบนก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับก็ได้ประสานกับกับหน่วยพิทักษ์อุทยานแล้วว่าตรงนี้เราจะทำลานกลางเต็นท์ให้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 ดูดีแต่ก็เงียบสงบตอนนี้ก็มีผู้มากางเต็นท์เยอะพอสมควรนะครับโดยเฉพาะในวันวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับเราก็จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของห้องน้ำ ครับทางอุทยานเขาก็จัดเตรียมห้องน้ำไว้ให้อีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะรื้อฟื้นกันมาก็คือการพายเรือคายักในคลองลายันเนี่ยอยู่ติดกับตรงนี้เราเห็นน้ำใสมากนะครับแล้วก็จะให้มีกิจกรรมพายเรือคายัก นะครับเพื่อการท่องเที่ยวซึ่งมันเป็นคลองประวัติศาสตร์คลองลายันไปออกคลองไซโพเป็นคลองที่เขาบอกว่าประวัติศาสตร์ถลางก็มีมีอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
หาดลายันนั้นจะเป็นหาดยอดฮิตของนักปีนเขานักส่องนก รวมไปถึงสายแคมปิ้งเลยค่ะ เพราะเต็มไปด้วยธรรมชาติ และมีสัตว์มากมายรวมถึงภูเขาสวยๆด้วย เป็นอีกหนึ่งหาดที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการหลบหนีความวุ่นวายในเมืองค่ะ
คุณผู้ชมคะบริเวณนี้ก็คือหาดลายันนะคะเป็นหาดที่มีความสวยงามอีกหนึ่งหาดของจังหวัดภูเก็ตนะคะที่นี่ค่ะจะเป็นชายหาดเล็กๆที่มีความเงียบสงบนะคะ นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นั้นเป็นนักท่องเที่ยวที่ต้องการความเป็นส่วนตัวต้องการมาพักผ่อนจริงๆนะคะเพราะเราจะเห็นว่ารอบๆที่หาดลายันนะคะไม่มีทั้งร่มชายหาดไม่มีทั้งกิจกรรมหน้าหาดนะคะจะมีแค่มานอนพักผ่อนอาบแดดแล้วก็เล่นน้ำเท่านั้นนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งชายหาดที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบมากๆสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่รักความสงบรักการเป็นส่วนตัวนะคะ และยามเย็นนะคะหาดที่นี่จะสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ด้านหน้าขวัญนะคะจะเป็นอีกหนึ่งเกาะนะคะที่อยู่ใกล้กับหาดลายันก็คือเกาะกะลานั่นเองนะคะซึ่งสามารถเดินจากหาดลายันนะคะข้ามไปยังเกาะกะลาได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปกันค่ะ
นอกจากนี้ใกล้ๆยังมีเกาะกะลาให้ได้เดินเที่ยวกันอีกด้วยและในช่วงน้ำลดจะเห็นเป็นทะเลแหวกสวยๆสามารถเดินข้ามจากหาดลายันไปยังเกาะกะลาได้ด้วย ซึ่งก็จะเป็นทะเลแหวกเล็กๆที่สามารถเดินข้ามไปได้ในช่วงที่น้ำลดเท่านั้นนะคะ ส่วนในช่วงน้ำขึ้นนั้นก็สามารถมองวิวสวยๆของทะเลยามเย็นรวมไปถึงความงดงามของหาดลายันและเกาะกระทะได้ค่ะ ใครอยากลองมาเที่ยวหาดสวยในที่ลับๆก็ลองแวะมาเที่ยวกันที่หาดลายันบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดนะคะเพราะเงียบสงบน้ำทะเลใสและผู้คนไม่พลุกพล่านค่ะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมาพักผ่อนชิลๆมาสูดอากาศบริสุทธิ์และต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ
ในส่วนของธรรมชาติก็มีทั้งทะเลหาดทรายเหมือนที่เราเห็นหาดลายันนี่จะสวยงามมากนะครับหาดบางเทา ก็ประมาณห้ากิโลเมตรผมว่าน่าจะเป็นหาดที่ยาวพอสมควรนะครับก็มีทั้งโรงแรมระดับ ห้าดาวหกดาวและก็ชายหาดที่เงียบสงบสวยงามอันนี้ผมว่าเป็นเป็นเสน่ห์และก็สามารถจะเล่นน้ำได้เกือบทั้งหาดเลยนะครับโดยเฉพาะในในหน้า high season นี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนให้มา นอกจากนั้นถ้าท่านจะไปชมใน ของ ป่าของลำนองไพรเหมือนที่เราไปมาเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นบรรยากาศของของป่าเขาป่าดิบชื้นป่าต้นน้ำที่เรียกว่าเทือกเขาเกตนี่นี่ครับก็เป็นความสวยงามนะครับ
เพราะฉะนั้นเรียกว่าได้เกิดมาในพื้นที่เนี่ยเรามีครบทุกอย่างจริงๆตั้งแต่ภูเขาสู่ทะเลรวมถึงชุมชนด้วยได้เห็นภาพความน่ารักอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับ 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 ครับผม
ในตำบลเชิงทะเลยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติบนยอดภูสูงอย่างจุดเช็คอินชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาที่สามารถมองเห็นวิวชุมชนได้ในมุมสูงสวยงามรวมทั้งมีเส้นทางเดินเขาเก๊กนี่เดินชมสวนผลไม้ท่ามกลางป่าร่มรื่นสุดๆเขาเก๊กนี่สามารถมองเห็นชุมชนบางเทาในมุมสูงและทะเลบางเทาได้ชัดเจนสวยงามมากค่ะ
อยากจะให้ ท่านที่มาเยือนนะครับว่าภูเก็ตเรามีทั้งหาดทราย น้ำทะเลที่ใสนะครับมีทั้งต้นไม้ลำธารที่มีความชุ่มชื่นยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่มีทั้งวิถีชุมชนที่ มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมอาหารการกินตรงนี้ผมว่าเป็นเสน่ห์ของของจังหวัดภูเก็ตและเป็นเสน่ห์ของชุมชนบ้านบางเทาด้วยครับในตำบลเชิงทะเลครับ
นอกจากนั้นยังมีอาหารพื้นเมืองเมนูอาหารพื้นเมืองขึ้นชื่อข้าวยำใบพาโหมข้าวยำดอกดาลาสูตรเด็ดของเกาะภูเก็ตรวมถึงขนมอาโป้งแสนอร่อยของชุมชนและหลากหลายเมนูพื้นบ้านในตำบลค่ะ ที่นี่ยังมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เข้มแข็งมีการรวมตัวกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นกลุ่มเกษตรกรได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์บ้านบางเทาเชิงทะเล เนื่องจากกลุ่มเห็นความสำคัญของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยการจำหน่ายอาหารพื้นเมืองสินค้าของชุมชนรวมทั้งอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยใช้วัตถุดิบในชุมชนรวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนควบคู่ไปด้วย มีจุดชมวิวของชุมชนสามารถมองเห็นหาดบางเทาหาดสุรินทร์หาดลายันรวมถึงพื้นที่การเกษตรในชุมชนรวมทั้งมีกลุ่มสมาชิกที่รวมตัวกันแปรรูปสินค้าเกษตรในท้องถิ่นโดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นเป็นหลัก
ในชุมชนบ้านบางเทาที่ทางอบตเชิงทะเลในเขตรับผิดชอบนะครับ หนึ่งคือความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมคือพี่น้องทั้งพี่น้องชาวพุทธพี่น้องมุสลิมพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนก็ก็อยู่ร่วมกันอย่างอย่างมีความสุขอันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ในชุมชนเองก็ก็จะมีประเพณีต่างๆของแต่ละ ศาสนานะครับจะมีทั้งการกินเจนะครับกินผักของภูเก็ตเรานะครับมีการเดือนเดือนรอมฎอนของพี่น้องมุสลิมนะครับมีสารทเดือนสิบของพี่น้องชาวไทยพุทธสิ่งเหล่านี้ก็ก็เป็นเสน่ห์นะครับและก็มีอาหารที่ค่อนข้างจะหลากหลายในส่วนของชุมชนก็คือความรักใคร่นะครับและก็เข้าใจในวิถีของกันและกันในการเคารพสิทธิ
บ้านบางเทาตำบลเชิงทะเลเรียกได้ว่าเป็นชุมชนที่มีความครบรสมีทั้งธรรมชาติให้ท่องเที่ยวมีทั้งกิจกรรมสนุกๆและร่วมกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นถิ่นอาหารพื้นเมืองอร่อยทะเลสวยงามธรรมชาติสมบูรณ์วิถีชีวิตชุมชนที่ยังคงวิถีแบบดั้งเดิม
ก็ผมมองว่าทะเลชุมชนภูเขาหรือภูเขาชุมชนทะเลเพราะฉะนั้นเราจะได้ทุกทุกรสชาตินะครับทุกรสชาติในมิติทั้งชุมชนในมิติของความเป็นชายหาดของความเป็นเกาะภูเก็ตในมิติของความเป็นเอ่อความเป็นภูเขาของจังหวัดภูเก็ตเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่เรามีมีพื้นที่ที่ครบทั้งสามรูปแบบเลยครับ
ที่นี่คือสตรีทฮาลาลฟู้ดศูนย์รวมอาหารฮาลาลหลากหลายโดยปกติจะขายกันบริเวณริมถนนหน้ามัสยิดมุการมแต่ในช่วงเดือนรอมฎอนเดือนอันประเสริฐของพี่น้องมุสลิมก็จะย้ายมาขายภายในมัสยิดเพื่อลดการจราจรติดขัดและความวุ่นวายของผู้ใช้รถใช้ถนน อาหารฮาลาลสตรีทฟู้ดบ้านบางเทามีอาหารอร่อยราคาถูกเพราะฉะนั้นใครมาที่นี่ต้องไม่พลาดค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลเห็นความสำคัญของเอ่อการที่จะจัดให้มีการจำหน่ายสินค้าฮาลาลนะครับโดยจัดตั้งตลาด สินค้าฮาลาลขึ้นมาในเดือนรอมฎอนนะครับปีนี้เราจัดเป็นปีที่สองแล้วนะครับที่มีตลาดสินค้าฮาลาลชุมชนลานมัสยิดมุกะรอมบ้านบางเทาเพื่อให้พี่น้องจากทั่วภูเก็ตนะครับ ได้มาออกบูธขายอาหารซึ่งมีความหลากหลายนะครับคนพื้นที่ก็จะมีจำนวนหนึ่งนะครับพอสมควรนอกจากมีนักนี้ก็จะมีอาหารหลากหลายประเภทที่จะมา ให้พี่น้องได้เป็นตัวเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างปรุงสำเร็จนะครับทอดนะครับหรืออาหารทำสดหรือพวกขนมหวานพวกของข้าวหวานมีครบทุกอย่างถ้ามาที่ตลาดสินค้าฮาลาลของมัสยิดมุกะรอมบ้านบางเทาในเดือนรอมฎอน พื้นที่ท่องเที่ยวตรงนี้ก็สามารถไปชมวิถีเกษตรตรงนี้ได้นะครับพื้นที่ราบก็มีวิสาหกิจชุมชนบ้านบางเทานะครับวิถีประมงชาวทะเลก็มีที่อ่าวบางเทาสามารถที่จะไปเยี่ยมชมวิถีนะครับใช้บริการเรือหางยาวไปชมแหล่งดำน้ำตกปลานะครับในน้ำตื้นได้ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยในการส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวด้วยครับ
ความงดงามของชุมชนไม่ใช่เพียงแหล่งท่องเที่ยวสวยงามหรือชายหาดบางเทาขึ้นชื่อแต่ชุมชนบางเทางดงามด้วยวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีที่ได้รับการสืบทอดต่อๆกันมาจนกลายเป็นวัฒนธรรมชุมชนเหนียวแน่นตามหลักคำสอนศาสนาอิสลามที่ชาวบ้านยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด และนี่คือความงดงามด้วยจิตวิญญาณของชุมชนมุสลิมที่มีความเข้มแข็งตั้งแต่เดินทางเข้ามาเยือนชุมชนแห่งนี้เต็มไปด้วยความหลากหลายและวิถีมุสลิมเรียบง่ายใครอยากมาสัมผัสความสวยงามของการท่องเที่ยวบ้านบางเทาตำบลเชิงทะเลจังหวัดภูเก็ตได้สัมผัสวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชุมชนมุสลิมการท่องเที่ยวชุมชนหลากหลายการท่องเที่ยวทางธรรมชาติจากภูผาสู่ทะเลก็ปักหมุดกันไว้นะคะแล้วหาวันว่างมาที่นี่บ้านบางเทาตำบลเชิงทะเลจังหวัดภูเก็ตสวัสดีค่ะ